สตอรี่ของเบลล่าค่ะ ล่าสุดนี้ต้องบอกว่าก็อย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะ เหลือไว้เพียงแค่สถานะพี่น้องที่หวังดีต่อกันสำหรับคู่ของเบลล่ารานีก่อนหน้านี้เนี่ยเธอออกมาพูดผ่านสื่อว่าเลิกรากันกับอดีตหวานใจเวียร์ ศุกลวัฒน์ยุติความสัมพันธ์ 9 ปีลงไปแล้ว หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยบรรดาแฟนคลับหลายๆคนก็ต่างติดตามนะคะ ในความเคลื่อนไหวของทั้งคู่ว่าจะออกมาอัปเดตอะไรกันหรือไม่ล่าสุด Instagram ของเบลล่าเองได้รีโพสต์ค่ะ เป็นการรีโพสต์สตอรี่ของนางเอกรุ่นพี่ในวงการอย่างแอนทองประสมที่แท็กมา โดยที่ไม่ได้มีการเขียนข้อความอะไรลงไปเหมือนเพื่อนนักแสดงคนอื่น แต่แอนทองประสมแท็กหาสำหรับสตอรี่ดังกล่าวนี้ก็คือคนบันเทิงเนี่ยแชร์กันมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธัญญาธัญเลศ อ้นศรีพันธ์ ดีเจเอกกี้ คิมเบอร์รี่ โบเมลดา และเบลล่ารานีค่ะ ซึ่งงานนี้ก็เป็นโปสเตอร์ที่บอกเลยนะคะว่าหลายคนเองเนี่ยก็บอกเลย ว่าน่าจะเป็นการโปรโมทอะไรสักอย่างแหละค่ะ โดยเนื้อหาในสตอรี่นั้นนะคะ สาวแอนเองเนี่ยก็แท็กหา โดยมีข้อความประมาณว่าถูกสามีขอหย่าต่อหน้าเมียน้อย ควรจะให้ตอบโต้ยังไงดี แม่เรียกได้ว่าก็แหล่งใช้น้อยเลยค่ะ เป็นยังไงมาติดตามกันค่ะ